بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สลามนักเรียนศูนย์การเรียนรู้ของมัสยิดอิกอมะตุลมุมินีนนะคะพบกันในวิชาดูอาในช่วง15คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนค่ะวันนี้เป็นดูอาบทที่3นะคะดูอาบทนี้เป็นดูอาขอให้เราได้รับความดีงามจากสิ่งที่ท่านนบีเคยขอให้ได้รับความดีงามจากสิ่งที่ท่านนบีเคยขอไว้ให้รอดพ้นจากความเลวร้ายเหมือนที่ท่านนบีเคยขอความคุ้มครองไว้เช่นเดียวกันค่ะดูอาบทนี้ดีมากๆค่ะตัวบทค่ะอัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกะมินคอยริมาซะอะละกะมินฮูนบียุกะมุฮัมมัดุนศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะนะอูซุบิกะมินชัรริมัสตะอาซามินฮูนบียุกะมุฮัมมัดุนศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะอันตัลมุสตะอานูวะอะลัยกัลบะลากุวะลาฮาวละวะลากูวะตะอิลลาบิลลาดูอาบทนี้นะคะบันทึกโดยท่านอิหม่ามอัตติรมีซีค่ะอีกรอบค่ะอัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกะมินคอยริมาซะอะละกะมินฮูนบียุกะมุฮัมมัดุนศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะนะอูซุบิกะมินชัรริมัสตะอาซามินฮูนบียุกะมุฮัมมัดุนศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะอันตัลมุสตะอานูวะอะลัยกัลบะลากุวะลาฮาวละวะลากูวะตะอิลลาบิลลา ข้าแต่อัลลอฮ์ฉันขอต่อพระองค์ให้ได้รับความดีเหมือนกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดนบีของพระองค์เคยขอไว้และฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากความเลวร้ายเหมือนกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดนบีของพระองค์เคยขอความคุ้มครองไว้พระองค์เท่านั้นคือผู้ทรงช่วยเหลือและการแจ้งให้ทราบนั้นเป็นสิทธิ์ของพระองค์ไม่มีพลังอำนาจใดๆที่จะดลบันดาลให้ได้รับความดีงามและให้เกิดความชั่วร้ายนอกจากด้วยกับพลังอำนาจของพระองค์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น ดูอาบทนี้นะคะเหมือนกับเราขอว่าขออัลลอฮ์ให้มอบให้กับเราเหมือนที่ท่านนบีเคยได้รับและขออัลลอฮ์ให้คุ้มครองเราเหมือนที่ท่านนบีเคยได้รับความคุ้มครองตัวบทอีกครั้งหนึ่งค่ะอัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกะมินคอยริมาซะอะละกะมินฮูนบียุกะมุฮัมมัดุนศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะนะอูซุบิกะมินชัรริมัสตะอาซามินฮูนบียุกะมุฮัมมัดุนศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะอันตัลมุสตะอานูวะอะลัยกัลบะลากุวะลาฮาวละวะลากูวะตะอิลลาบิลลา ขอให้ทุกคนได้รับดุอาที่เป็นที่ถูกตอบรับนะคะ และดุอาบทนี้ สิ่งใดท่านนบีขอไว้ขอให้เราได้รับ และสิ่งใดท่านนบีเคยขอความคุ้มครองไว้ ขอให้เราได้รับความคุ้มครองและรอดพ้นค่ะ พบกันในดุอาต่อไปค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์